สวัสดีค่ะ พบกับ Ying Vegas นะคะ หลังจากที่ไม่เจอกันมาตั้งหลายคลิปเพราะว่า busy มากนะคะทำงานตลอดเลย ตอนนี้ก็เป็นสีผมใหม่แล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาชิมกันเลยนะคะ เราอยู่ที่ร้าน ramen ชื่อว่าร้าน Shokku ramen นะคะ เป็นร้าน ramen ของญี่ปุ่นน่ารักมากเลย เราดูจากรีวิวนะคะ เราไม่เคยกินมาก่อนเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะ พอเรามาเสร็จปุ๊บ อันนี้วันนี้ไม่ busy นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงครึ่งนะคะ เขาก็จะให้เราสแกนเมนูเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็จะเลือกนะคะ นี่จะมีหลากหลายหลายอย่างเลยเห็นไหม มาแบบนี้มี appetizer วันนี้เราเลือก appetizer เป็นคาราเกะนะคะ แล้วก็อาจจะเลือก signature ก็ได้หรืออะไรก็ได้ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เมนูนะคะ มันก็จะโชว์รูปภาพเราจะได้รู้ว่าเราจะกินอะไร แต่วันนี้เราจะเลือกเองนะคะ หญิงเลือกเป็น นิคุซุปหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หญิงเลือก แล้วก็เลือกเส้นหมี่สีเหลือง แล้วก็เลือกเป็น pork นะคะ อู้อาหารเรามาแล้ว thank you อันนี้จะเป็นไก่คาราเกะนะคะ thank you แล้วก็เลือกแบบพิเศษพิเศษนะคะ โปรตีนพิเศษ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าหน้าตาของเราจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันก่อน นี่ อันนี้มีสาเกพีชน่ารักน่ารักน่ารัก ร้านน่ารักมากเลย เดี๋ยวจะลองชิมก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ว้าว อ๋อ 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 อร่อยมากนะคะ เดี๋ยว ดูการทำอาหารของเชฟนะคะ แล้วจะมาชิมว่าหน้าตาเราจะเป็นยังไง ตอนนี้อาหารก็ได้แล้วนะคะ ของหญิงที่สั่งเป็นนิกุนะคะ ramen ธรรมดาเผ็ดปกตินะคะ เรกูล่าดูหน้าตาก่อนโอ้ looks so yummy อันนี้เป็น extra protein นะ เพิ่มอีก 3 บาทนะคะ แต่ไม่ได้เพิ่มเผ็ดเพราะว่าทุกอย่างที่นี่จะชาร์จหมดทุกอย่างนะคะ ว้าว แล้วก็ให้ใส่ corn ใส่ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ เดี๋ยวต้องลองชิมน้ำซุปกันก่อนนะคะ โอ้ you have to try the soup first. เดี๋ยวจะมาลองชิมกันดีกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวก็จะมาชิมนะคะ มาชิมดูนะคะว่าเป็นยังไง อู้ได้เยอะมาก เส้นเยอะมาก น่าจะเอาเผ็ดอีก แต่ว่าที่นี่จ่ายทุกอย่างนะคะ
Thank you so much.
พอคลุกๆแล้ว อร่อยดี ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมเนี่ย โอ้ถ้วยใหญ่มาก ดูนะคะ เดี๋ยวจะชิมเส้นก่อนดู ยังร้อนๆอยู่เลย
Very good. Thank you.
เส้นเหนียวหนุกๆ อร่อยข้าวโพดก็หวานนะคะ ว้าว อันนี้สั่งแบบเรกูล่าแต่ว่าไม่ได้รสชาติความเผ็ดเลยนะคะ แล้วครั้งหน้าจะลองแอดอีกแต่ว่า เขาชาทุกอย่างเลยอ่ะ ดูหมูชิ้นใหญ่ๆ หมูยั่วๆจ้า อร่อยมากๆ ว้าว เส้นไม่เหมือนที่อื่น เอาจริงๆนะ อร่อย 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 อร่อยมากค่ะ ใครอยากลองกินก็มาได้นะคะ เดี๋ยวจะบอก อยู่แถวไชน่าทาวน์นะคะ สปริงเมาน์เทนนะคะ เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าราคาทั้งหมดจะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราเลือกทุกสิ่งอย่างเอง อยู่ตรงสปริงเมาน์เทนนะคะ ใครที่อยู่ Las Vegas ก็ลองมาชิมได้นะคะ อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ โอ้ พอดีกินจนปากซีดหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จะมาดูผลงาน โอ้ my god จริงๆได้เยอะมาก หมดค่ะ โอ้ my god แถมสั่งเพิ่มหมูอีก ชาร์จไปอีก 3 บาทนะคะ แล้วจะมาดูค่าเสียหายกันนะคะ ว่าวันนี้เรากินอะไรไปบ้าง เรากินคาราเกะนะคะ เรากินสาเกใช่ไหมคะ แล้วก็กินบะหมี่ไปนะคะ อันหนึ่ง 13 บวก 12 บวก 3 อันนี้เป็นทั้งหมด 44.95 รวม tax นะคะ ก็เอา 30 31 คูณไปนะคะ นี่คือค่าเสียหายของเราทั้งหมดนะคะ ใครอยากจะลองกินก็ลองได้นะคะ แล้วครั้งหน้าก็ จะมาลองกินแบบเผ็ดนะคะ ที่นี่มีเส้นแบบที่0แคลอรี่นะคะ แต่ว่าต้องชาร์จอีก 4 บาทนะคะ ใครอยากจะมาลองทดลองชิมก็ถือว่าร้านนี้ผ่านนะคะ แล้วพบกับ Ying Vegas ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า แล้วเราจะพาไปขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะคะ We gonna fly for the first time แล้วตอนนี้สังเกตว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากแล้วนะคะ เพราะที่ Las Vegas เขาไม่ห้ามแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ bye.